เอา
ไป
อันนี้จิโกมาล้อสวนอีกแล้ว นะ <laughs> นิสัยฝนตกนี่มันก็โดนอยู่แล้วเอาต้นละลูก
ต้นละลูกเลยเหรอ
ผมมะละกอนี่เป็นทุกต้นเลยนะครับผม
มาเหมือนเดิม
เดี๋ยวเอาโอ้จะถอนต้นเลย ดู
เอาลูกใหญ่ๆนะ
จะถอน เอาลูกใหญ่เอาลูกใหญ่สุด ต้นละลูก
ลูกกว้างสุดอะที่มันใหญ่สุดอะ
หมู่บ้านพี่รถจะเสียงดังแบบนี้ทุกคันเลยเหรอ โอ้ของพี่ไปจำปาดงก็นี่ เนี่ย
จะเอาลูกยาวหรือจะเอาลูกใหญ่
นี่นะ ยาวดิ
เอาลูกยาวนะ
ยาวใหญ่เลยเนี่ย
ยาวใหญ่เลยนะเอาวางไว้ก่อนวางไว้ก่อน เนี่ยเอา
อันนี้ปล่อยให้มันอยู่อย่างนี้แหละ
เฮ้ยมันต้นละลูก อันนี้เหลือต้นละลูก
ให้มันอยู่อย่างนี้แหละ
เฮ้ยเดี๋ยวมันก็ขึ้นอีก
ยาวไปเยอะ
โอ้เหรอเอา
เราเลือกลูกสวยๆสิ
เอา โอ้แบบมีทุกต้นเลยนะครับผมเนาะ อยู่บ้านตากับยาย
โอ้ยพี่ซีอยากแกล้งสิ
<laughs> เดี๋ยวพี่ยังไม่ได้
โอ้โหดูแต่ละลูกสิ
ตอนนี้กำลังหาของฝากจำปาดงนะคะ
เอาของไปฝากจำปาดง
ดูพี่ชิดทำอะไรมันเนี่ยดูดิ
โอ้
ไม่ได้เลยนะเรา
ไม่ได้แล้วนะเผื่อเอาวางไว้ก่อนวางไว้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยถือไป เอาให้ครบก่อน ฝนก็ตก
ผมไม่ถือ
ไม่ถือมันเพราะมันหนัก
ลูกใหญ่เลยเหรอ
เอาเนี่ยเอา
ลูกไหนอะ
เลือกเอาลูกไหนก็เอามา
นั่นแหละลูกนั้นแหละ
นี่นะ
<laughs> เอาจะเอาลูกไหนก็เอามา
เสียงดีเสียงดี
ฝนก็ตกนะเร็วเร็วเร็วเหอะฝนตก
อันนี้น่าจะไม่เหมือนเพื่อนนะ
ก็จะให้เขาดูนะทีมันแบบคนละพันนะ เอามันยิ่งไม่แข็งแรงอยู่อย่างเงี้ยไปเหยียบมันเอามา
ดูดีรอกันนะคะ
เอาพี่น้องเอาดู
โอ้อันนี้เนื้อแน่นนะไม่เหมือนลูกไม่เหมือนอย่างอื่น ผมไม่ถือ
อันนี้เนื้อนั่นนะไม่ถือนะ
ไม่ถือ
ไม่ถือ
วางไว้ก่อน
นั่นอีกต้นหนึ่ง
อันนี้แขกดำไหมเนี่ยก้างเนี้ย
อันนี้เดี๋ยวมะพร้าวตาทนเขา
อันนี้แขกดำแน่นอนเลยก้างสีนี้
หมูกอไผ่พี่ใหญ่แล้วนะเนี่ย คือต่อไปนี่เก็บขายอย่างเดียว เอาต้นเลี้ยงไว้ประมาณ 4-5 ต้นที่เหลือก็หน่อมันขึ้นมานี่คือให้พ่อหักเลยถ้าไม่เอาไปขายก็หักทิ้ง
มันจะได้ไม่รก
มันจะได้ไม่รก
มันจะได้เป็นกอใหญ่
โอเคไหม เดี๋ยวเราจะเป็นไข้ซะก่อน
พี่ก็ว่าอยู่ นะครับผม เอาตุกกี้ฝากหน่อย อย่าล้มอีกอ่ะ
ขอบคุณของฝากนะคะพี่ชิด ของฝากแม่แม่ป้าป้าที่จำปาดงนะคะ
ของฝากจำปาดง
ของฝากจำปาดง
ลูกละซาว ลูกไม่จะไปเก็บตังค์กับตาพลลูกละ20
ตอนนี้พากันเก็บของฝากไปจำปาดงนะคะ
เอาไปเยอะมันก็จะเน่าจะเสียไง เราก็เอาไปทีละเท่านี้เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาอีกเอาไปอีกก็ได้
ทำให้หนอนเลยอ่ะบันไดเนี่ย
หนอนเลยอ่ะ หลอนใช่ไหม
โอ้โห โอเค
โอเคอะไรล่ะ
กระโดดน้ำทีนี้ ไป
ไม่เอา
โชว์สิโชว์ FC
ไม่มีเสื้อผ้า
อืม อ่ะคุณพี่คุยกันเลยเดี๋ยวถ่ายให้
นะคุยอะไรกันนะ ว่าไงเราโครงการ
โครงการก็เหมือนคลิปก่อนนะ ตรงนี้เราก็จะสร้างตึกขึ้นมาประมาณ19ชั้นพอไหม19ชั้น
เอา29ก็ได้นะ
29ก็สวยอยู่นะ29นะ
29แบบเราก็ไปทีละ2ก้าว
แต่ถ้า
มันจะได้ถ้า2ก้าวมันก็เหมือนกับเราจะก้าวไปด้วยกัน
นี่ ก็เหลือเศษเงินในติดธนาคารพันกว่าล้านเนี่ยเดี๋ยวเอามาลงทิ้งเล่นตรงนี้ให้หมดเลย
โอ้ ลงนี้ลงบ่อผมบ่อเลยใช่ไหม
ผมไปเลยเอานี่เอาเงินมากองนี้เลย
<laughs> ตื่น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 ที่หลังอย่าหัดนอนกลางวัน
โอ้
<laughs> ที่หลังอย่าหัดนอนกลางวัน ไม่อันนี้ก็เป็นแบบอะไรที่แบบว่า
ก็
คือพี่ตั้งใจทำจริงๆแหละ
ครับ
เพราะว่าจะตรงนี้หลังหนึ่ง ตรงนั้นอีกสักสองหลัง
เป็นรีสอร์ทโฮมสเตย์
ก็นี่แหละเผื่อพวกเรามานี่แหละเผื่อจะได้มาพัก
แต่ถ้าจะทำให้พวกผมพักจริงๆผมอยากนี่ต่อมากลางน้ำนี่เลย
มีอีกอันหนึ่งกลางน้ำ
นะ
เป็นสะพานเนาะสะพานเดินไปกลางน้ำเนาะ
กลางน้ำ
สะพานเดินเป็นศาลา
เออ
เป็นศาลากลางน้ำดีกว่าไม่ต้องไปที่พัก
ครับ อืมอืม
เพราะว่าเห็นไหมถ้ามันแดงอ่ะตรงกลางมันจะสูงอ่ะ
ทำ เออ
น้ำมันอยู่ด้านข้างอ่ะ
โอ้โห ได้อยู่นะ
ได้
สวยสวย
ก็เดี๋ยวรอหน้าแล้งก็จะบางตอหม้อเลย
เออ
อืม
<laughs> แล้วพี่ก็จะ
ไม่ตรงกลางนั้นก็ได้นะตรงกลางปุ๊บแล้วก็ขุดบ่อให้มันเป็นรอบแหละ
ก็ตอนนี้มันมีเป็นตัว
รอบบ้าน
L ตอนนี้รถแมคโครมันล้วงได้ไง มันล้วงได้ รอบรอบ รอบรอบๆเนี่ยแต่ด้านโน้นล้วงไม่ได้ ก็กะว่านะ แต่ว่าจะล้วงแถวนี้แหละก็เอามาใส่ตรงกลาง
รถแมคโครล้วงได้
อาจจะ สร้างพญานาคไว้ตรงนี้ก็ได้
อ่า ตรงกลางเลยนะ
อืม
น่าอยู่ค่อยๆไป
ค่อยๆทำไปค่อยๆเก็บตังค์ทำไป
ไม่ต้องเก็บแล้วเย็นเนี้ยเต็มเต็ม
เออเย็นนี้เต็มเต็ม
เต็มเต็ม
รางวัลที่หนึ่ง
แต่ขอไม่บอกนะอุบไว้เดี๋ยวเลขเลื่อนนี่ มีกั๊กด้วย
มีจักมีจัก
โอ้โห
เออ ก็อีกนานแหละเพราะว่าช่วงนี้เราก็ต้องอยู่กับลุงอยู่
ครับ
เออ
รอลุงไล่เมื่อไหร่
เออรอแกยกบ้านที่อยู่จำปาดงมาให้เมื่อไหร่ เออ แกมีตังยกบ้านมาให้เมื่อไหร่ก็ค่อยกลับมาอยู่ เออถ้าไม่มีตังก็อยู่งั้นแหละ เออถ้าแกไม่ยกก็อยู่งั้นแหละ
ก็หลังจากจบคลิปนี้นะเดี๋ยวพี่ชิดจะพาไปดู
เดี๋ยวจะไปดูน้ำท่วมที่ทุ่งนา
ทุ่งนา
เนี่ยถ้ามองไปไกล
มีข้าวไหมได้ปลูกข้าวไว้ไหมครับ
ปลูกข้าวสิ
น้ำท่วมหมด
เออ
แล้วได้มันยังจะเป็นอยู่ไหมหรือว่ายังไง ก็รอลุ้น
ก็ถ้ามันไม่หลายวัน
ถ้าไม่หลายวันข้าวก็ไม่เน่าก็ได้อยู่
ไม่เกินอาทิตย์ไม่ เกินอาทิตย์
อืม
เออ
แต่ถ้าเกิดข้าวแช่น้ำนาน
ก็มันฝนตกหนักในเมื่อวานเนี่ย
นานก็เน่า อืม
ครับ
เมื่อวานที่พาแม่ไปหาหมอยังไม่ท่วมนะ
ครับ
เออมันมาตกตอนที่พี่ไปหาจิโก้แหละฝนตกตลอดทางฝนตกตลอดเลยทั้งกลางคืนเลยเช้ามานะ
ก็เดี๋ยวเราไปทำคอนเทนต์วิทย์น้ำออกจากนากันนะพี่
น้ำมันลงมาจากภูเขานั่นเลย ตามสบายตามสบาย
ครบยัง
ยัง
ฮะ
ยังยัง
ครบยัง
เอา เยอะไหม
อีกครึ่ง
อีกครึ่งหนึ่งโอ้โห
ครึ่งนาที
โอเค
นั่นแหละเดี๋ยวเราก็ไปโน่นแหละ
ครบยัง
เอาใหม่เอาใหม่ ถอดรองเท้าถีบแล้วเว้ยถอดรองเท้าโอ้ยถีบจริงโอ้ยเลย
ยังจริง ยังจริงเลย เป็นไร ไม่ได้อย่างนี้นะ
เออถ้ามันถ้าเออเอาใหม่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 กันก่อน
การคอ
คอนเทนต์นี้เสี่ยงชีวิต โอเค
โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
เมื่อกี้กดไอ้นี่ไป
ครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมบรรยากาศ สวยๆ ชอบนะเวลาที่มาอยู่ที่นี่ก็ชอบนะ
โอ้ลมเย็นนะ
เออ